ปล่อยวางจากทุกข์ พลังแห่งการหลุดพ้น ในชีวิตประจำวัน เคยไหมในชีวิตนี้ เราพยายามสุดกำลัง แต่ผลลัพธ์ไม่เป็นใจ ยิ่งดิ้นยิ่งเหนื่อยใจ เคยไหมในบางวัน คิดวนไม่หยุดพัก ยิ่งคิดก็ยิ่งหนัก ยิ่งแบกก็ยิ่งจม ความทุกข์เหมือนเงาตาม ไม่ว่าหนีไปไกลแค่ไหน ไม่ว่าซ่อนตัวตรงไหน มันก็ยังตามมา เพราะแท้จริงแล้วนั้น ทุกข์ไม่ได้อยู่ข้างนอก แต่ซ่อนอยู่ในใจ ที่ไม่ยอมปล่อยวาง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ สิ่งทั้งปวงไม่ควรยึด แต่ใจเรามักเผลอ ยึดไว้แน่นเสมอ ยึดสิ่งที่รักไว้ ยึดสิ่งที่เกลียดไว้ ยึดความคิดในใจ ยึดความฝันความหวัง สิ่งที่ยึดเหล่านั้น เปลี่ยนไปตามกาลเวลา เมื่อไม่ตรงดั่งใจเรา ความทุกข์ก็เกิดขึ้น ดุจคนกำถ่านไฟ ยิ่งกำไว้ก็ร้อน หากปล่อยวางลงไป ไฟก็ดับไปเอง นี่คือหัวใจสำคัญ ของการเรียนรู้ธรรม ไม่ใช่การทิ้งหนี แต่คือการวางใจ อนิจจังทุกสิ่งแปรผัน ทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยง ความสุขก็ไม่ยืนยาว ความทุกข์ก็ไม่ถาวร ไม่มีอะไรแน่นอนเลย บ้านเรือนหรือทรัพย์สมบัติ ล้วนเสื่อมไปตามกาล แม้แต่ร่างกายของเรา ก็เปลี่ยนไปทุกวัน หากเราเข้าใจตรงนี้ เราจะรู้จักวางใจ ไม่ยึดสิ่งชั่วคราว เหมือนมันคงอยู่ตลอดไป ความไม่เที่ยงนั้นเอง คือครูผู้ยิ่งใหญ่ สอนใจให้รู้จัก ปล่อยวางความยึดมั่น ทุกขังไม่สมบูรณ์แท้จริง สิ่งใดไม่เที่ยงแท้ สิ่งนั้นย่อมนำทุกข์ แม้จะได้ดังใจ ก็ยังคงมีขาด ได้สิ่งที่ต้องการ ไม่นานก็เบื่อหน่าย รักมากเพียงใด ก็ต้องจากในวันหนึ่ง ความไม่สมบูรณ์แบบนี้ คือความจริงของโลก ไม่ใช่โทษใครเลย แต่คือกฎของธรรม หากใจเรารู้เท่าทัน ก็ไม่คาดหวังเกินไป เมื่อไม่สมหวังขึ้นมา ใจก็ไม่ทุกข์นัก อนัตตาไม่ใช่ของเรา ลองมองดูร่างกาย ไม่ใช่ของเราแท้จริง มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตั้งแต่เกิดจนแก่ ลองมองความคิดดู มันเกิดดับตลอดเวลา บางครั้งเราคิดดี บางครั้งเราคิดร้าย แม้แต่ชีวิตนี้เอง ก็ไม่ใช่ของเราจริง วันหนึ่งต้องคืนกลับ ตามธรรมดาของโลก เมื่อรู้จักอนัตตา ใจก็จะเบาสบาย ไม่ยึดว่าเป็นของเรา ไม่แบกจนหนักเกินไป เมื่อเข้าใจหลักธรรมแล้ว ขั้นต่อไปที่สำคัญ คือการนำมาใช้จริง ในชีวิตประจำวัน การรู้เฉยๆนั้น ไม่ต่างจากการท่องจำ แต่การปฏิบัติจริง คือการเปลี่ยนแปลงใจ วิธีที่หนึ่งหายใจรับรู้ปัจจุบัน เมื่อใจฟุ้งซ่านหนัก ให้กลับมาที่ลมหายใจ หายใจเข้าลึกๆ รู้ว่ากำลังหายใจ หายใจออกเบาๆ รู้ว่ากำลังผ่อนคลาย ไม่ต้องบังคับจังหวะ แค่รู้ทันก็พอ ทุกครั้งที่เรารู้ลมหายใจ คือการกลับมาปัจจุบัน ปัญหาส่วนใหญ่ของเรา อยู่ในอดีตหรืออนาคต อดีตคือความเสียใจ อนาคตคือความกังวล แต่ปัจจุบันคือความจริง และความจริงนั้นเบาเสมอ วิธีที่สองสังเกตไม่ตัดสิน เมื่อความโกรธเกิดขึ้น อย่าด่วนผลักมันออกไป แค่สังเกตว่าโกรธนะ โกรธเกิดขึ้นตรงนี้ เมื่อความเศร้าเกิดขึ้น อย่าด่วนกดมันลงไป แค่สังเกตว่าเศร้านะ เศร้าอยู่ในใจนี้ เราคือผู้เฝ้าดู ไม่ใช่ตัวอารมณ์นั้น อารมณ์เหมือนก้อนเมฆ ผ่านเข้ามาแล้วผ่านไป หากเราฝึกสังเกตใจ โดยไม่รีบตัดสินมัน เราจะเริ่มเข้าใจว่า อารมณ์ไม่ใช่เราจริง วิธีที่3วางทีละเล็ก ไม่จำเป็นต้องวางหมด ในครั้งเดียวทันที เหมือนการปล่อยของหนัก ค่อยๆวางลงทีละชิ้น วันนี้ปล่อยความคาดหวัง ที่ควบคุมไม่ได้ก่อน พรุ่งนี้ปล่อยความโกรธ ที่เก็บไว้นานเกินไป การวางเล็กๆบ่อยครั้ง คือการฝึกให้ใจเบา ยิ่งฝึกปล่อยมากขึ้น ใจก็จะเบามากขึ้น วิธีที่4ใช้เมตตาเป็นตัวช่วย เมตตาคือกุญแจใจ ที่ทำให้ใจปล่อยง่าย เพราะเมื่อใจมีเมตตา ก็ไม่กอดความโกรธไว้ ให้อภัยไม่ใช่แพ้ แต่มันคือการชนะใจ เราปลดปล่อยตัวเอง จากโซ่ตรวนความเกลียด เมื่อเจอคนไม่ถูกใจ ลองอวยพรให้เขาสุข เมื่อเจอเรื่องบาดเจ็บ ลองปล่อยใจให้อภัย เมตตาทำให้เบา โกรธหายเกลียดจาง นี่คือทางปล่อยวาง ที่งดงามที่สุด พลังใจจากการฝึก เมื่อฝึกปล่อยวางได้ แม้เพียงเรื่องเล็กน้อย เราจะรู้สึกทันทีว่า ใจนั้นเบาขึ้นจริง งานที่เคยหนักหนา กลับดูเบากว่าที่คิด คนที่เคยเป็นศัตรู กลับกลายเป็นครูสอนใจ เรื่องที่เคยฝังลึก เริ่มไม่กดทับเท่าเดิม นี่ไม่ใช่เวทมนต์ใด แต่คือพลังธรรมชาติ เหมือนนกที่หลุดกรง ก็โผบินสู่ท้องฟ้า เหมือนเรือที่ปลดสมอ ก็ลอยลำไปได้ไกล หลายคนเข้าใจผิด คิดว่าการปล่อยวาง คือการหนีปัญหา หรือการไม่รับผิดชอบ แต่แท้จริงแล้วนั้น การปล่อยวางที่ถูก คือการมองด้วยปัญญา แล้วเลือกวางสิ่งเกินจำเป็น ปล่อยวางไม่ใช่หนี เหมือนคนถือหินหนัก เรารู้ว่าหินมีอยู่ แต่เลือกที่จะวาง แล้วเดินต่ออย่างสบาย เราไม่ได้ปฏิเสธ ว่าเรื่องราวมีจริง เราเพียงไม่ยึดมั่น ไม่แบกไว้เกินไป การปล่อยวางจริงๆ คือการเผชิญตรงๆ ด้วยใจที่รู้เท่าทัน ไม่ใช่ใจที่หวาดกลัว ปัญญาคือหัวใจ การวางต้องใช้ปัญญา ไม่ใช่การกดข่มใจ ไม่ใช่แกล้งทำลืม แต่คือการเข้าใจจริง เมื่อรู้ว่าไม่เที่ยง เราก็พร้อมที่จะวาง เมื่อรู้ว่าไม่ใช่ของเรา เราก็เบาได้ทันที ปัญญาทำให้ใจเบา ไม่หลงยึดสิ่งใด แม้ต้องเผชิญปัญหา ใจก็ไม่ทุกข์หนัก การอยู่กับปัจจุบัน อีกหนึ่งเคล็ดลับสำคัญ คือการฝึกอยู่ตรงนี้ อยู่กับสิ่งที่ทำอยู่ ไม่เผลอหลงในอดีต อดีตคือภาพฝัน อนาคตคือภาพลวง แต่ปัจจุบันคือจริง และจริงที่สุดเสมอ เมื่อใจอยู่ตรงนี้ ใจก็ไม่เร่ร่อน เมื่อใจไม่เร่ร่อน ความทุกข์ก็เบาบาง พลังแห่งการให้อภัย ไม่มีสิ่งใดเบา เท่าการให้อภัยจริง เพราะมันปลดพันธนาการ ที่ผูกใจไว้แน่นหนา การให้อภัยไม่ง่าย แต่เป็นสิ่งที่ทำได้ และเมื่อทำได้จริง ใจก็เป็นอิสระทันที จงลองฝึกทุกวัน ให้อภัยตัวเองก่อน แล้วค่อยให้อภัยผู้อื่น ใจจะสงบมากขึ้น สรุปใจความสำคัญ การปล่อยวางจากทุกข์ ไม่ใช่การเสียสิ่งใด แต่คือการคืนพลังใจ ให้กลับมาเป็นอิสระ ทุกครั้งที่เราวางได้ เรากำลังคืนพื้นที่ใจ ให้ความสงบเย็นงดงาม ได้เกิดขึ้นในตัวเรา ชีวิตนี้สั้นนัก อย่าเสียเวลาแบกทุกข์ จงเรียนรู้ที่จะวาง ด้วยปัญญาและเมตตา ปิดท้ายพลังใจ การปล่อยวางแท้จริง ไม่ใช่การสูญเสีย แต่คือการได้คืน ได้คืนใจที่เบา ทุกครั้งที่เราวาง เรากำลังยกภูเขา ออกจากอกของตน แล้วเดินต่ออย่างมั่นใจ จำไว้เสมอเถิดว่า ผู้ใดปล่อยวางได้ ผู้นั้นย่อมพ้นทุกข์ นี่คือถ้อยคำพระพุทธเจ้า ปล่อยวางจากทุกข์ พลังแห่งการหลุดพ้น ในชีวิตประจำวัน เคยไหมในชีวิตนี้ เราพยายามสุดกำลัง แต่ผลลัพธ์ไม่เป็นใจ ยิ่งดิ้นยิ่งเหนื่อยใจ เคยไหมในบางวัน คิดวนไม่หยุดพัก ยิ่งคิดก็ยิ่งหนัก ยิ่งแบกก็ยิ่งจม ความทุกข์เหมือนเงาตาม ไม่ว่าหนีไปไกลแค่ไหน ไม่ว่าซ่อนตัวตรงไหน มันก็ยังตามมา เพราะแท้จริงแล้วนั้น ทุกข์ไม่ได้อยู่ข้างนอก แต่ซ่อนอยู่ในใจ ที่ไม่ยอมปล่อยวาง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ สิ่งทั้งปวงไม่ควรยึด แต่ใจเรามักเผลอ ยึดไว้แน่นเสมอ ยึดสิ่งที่รักไว้ ยึดสิ่งที่เกลียดไว้ ยึดความคิดในใจ ยึดความฝันความหวัง สิ่งที่ยึดเหล่านั้น เปลี่ยนไปตามกาลเวลา เมื่อไม่ตรงดั่งใจเรา ความทุกข์ก็เกิดขึ้น ดุจคนกำถ่านไฟ ยิ่งกำไว้ก็ร้อน หากปล่อยวางลงไป ไฟก็ดับไปเอง นี่คือหัวใจสำคัญ ของการเรียนรู้ธรรม ไม่ใช่การทิ้งหนี แต่คือการวางใจ อนิจจังทุกสิ่งแปรผัน ทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยง ความสุขก็ไม่ยืนยาว ความทุกข์ก็ไม่ถาวร ไม่มีอะไรแน่นอนเลย บ้านเรือนหรือทรัพย์สมบัติ ล้วนเสื่อมไปตามกาล แม้แต่ร่างกายของเรา ก็เปลี่ยนไปทุกวัน หากเราเข้าใจตรงนี้ เราจะรู้จักวางใจ ไม่ยึดสิ่งชั่วคราว เหมือนมันคงอยู่ตลอดไป ความไม่เที่ยงนั้นเอง คือครูผู้ยิ่งใหญ่ สอนใจให้รู้จัก ปล่อยวางความยึดมั่น ทุกขังไม่สมบูรณ์แท้จริง สิ่งใดไม่เที่ยงแท้ สิ่งนั้นย่อมนำทุกข์ แม้จะได้ดังใจ ก็ยังคงมีขาด ได้สิ่งที่ต้องการ ไม่นานก็เบื่อหน่าย รักมากเพียงใด ก็ต้องจากในวันหนึ่ง ความไม่สมบูรณ์แบบนี้ คือความจริงของโลก ไม่ใช่โทษใครเลย แต่คือกฎของธรรม หากใจเรารู้เท่าทัน ก็ไม่คาดหวังเกินไป เมื่อไม่สมหวังขึ้นมา ใจก็ไม่ทุกข์นัก อนัตตาไม่ใช่ของเรา ลองมองดูร่างกาย ไม่ใช่ของเราแท้จริง มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตั้งแต่เกิดจนแก่ ลองมองความคิดดู มันเกิดดับตลอดเวลา บางครั้งเราคิดดี บางครั้งเราคิดร้าย แม้แต่ชีวิตนี้เอง ก็ไม่ใช่ของเราจริง วันหนึ่งต้องคืนกลับ ตามธรรมดาของโลก เมื่อรู้จักอนัตตา ใจก็จะเบาสบาย ไม่ยึดว่าเป็นของเรา ไม่แบกจนหนักเกินไป เมื่อเข้าใจหลักธรรมแล้ว ขั้นต่อไปที่สำคัญ คือการนำมาใช้จริง ในชีวิตประจำวัน การรู้เฉยๆนั้น ไม่ต่างจากการท่องจำ แต่การปฏิบัติจริง คือการเปลี่ยนแปลงใจ วิธีที่หนึ่งหายใจรับรู้ปัจจุบัน เมื่อใจฟุ้งซ่านหนัก ให้กลับมาที่ลมหายใจ หายใจเข้าลึกๆ รู้ว่ากำลังหายใจ หายใจออกเบาๆ รู้ว่ากำลังผ่อนคลาย ไม่ต้องบังคับจังหวะ แค่รู้ทันก็พอ ทุกครั้งที่เรารู้ลมหายใจ คือการกลับมาปัจจุบัน ปัญหาส่วนใหญ่ของเรา อยู่ในอดีตหรืออนาคต อดีตคือความเสียใจ อนาคตคือความกังวล แต่ปัจจุบันคือความจริง และความจริงนั้นเบาเสมอ วิธีที่สองสังเกตไม่ตัดสิน เมื่อความโกรธเกิดขึ้น อย่าด่วนผลักมันออกไป แค่สังเกตว่าโกรธนะ โกรธเกิดขึ้นตรงนี้ เมื่อความเศร้าเกิดขึ้น อย่าด่วนกดมันลงไป แค่สังเกตว่าเศร้านะ เศร้าอยู่ในใจนี้ เราคือผู้เฝ้าดู ไม่ใช่ตัวอารมณ์นั้น อารมณ์เหมือนก้อนเมฆ ผ่านเข้ามาแล้วผ่านไป หากเราฝึกสังเกตใจ โดยไม่รีบตัดสินมัน เราจะเริ่มเข้าใจว่า อารมณ์ไม่ใช่เราจริง วิธีที่3วางทีละเล็ก ไม่จำเป็นต้องวางหมด ในครั้งเดียวทันที เหมือนการปล่อยของหนัก ค่อยๆวางลงทีละชิ้น วันนี้ปล่อยความคาดหวัง ที่ควบคุมไม่ได้ก่อน พรุ่งนี้ปล่อยความโกรธ ที่เก็บไว้นานเกินไป การวางเล็กๆบ่อยครั้ง คือการฝึกให้ใจเบา ยิ่งฝึกปล่อยมากขึ้น ใจก็จะเบามากขึ้น วิธีที่4ใช้เมตตาเป็นตัวช่วย เมตตาคือกุญแจใจ ที่ทำให้ใจปล่อยง่าย เพราะเมื่อใจมีเมตตา ก็ไม่กอดความโกรธไว้ ให้อภัยไม่ใช่แพ้ แต่มันคือการชนะใจ เราปลดปล่อยตัวเอง จากโซ่ตรวนความเกลียด เมื่อเจอคนไม่ถูกใจ ลองอวยพรให้เขาสุข เมื่อเจอเรื่องบาดเจ็บ ลองปล่อยใจให้อภัย เมตตาทำให้เบา โกรธหายเกลียดจาง นี่คือทางปล่อยวาง ที่งดงามที่สุด พลังใจจากการฝึก เมื่อฝึกปล่อยวางได้ แม้เพียงเรื่องเล็กน้อย เราจะรู้สึกทันทีว่า ใจนั้นเบาขึ้นจริง งานที่เคยหนักหนา กลับดูเบากว่าที่คิด คนที่เคยเป็นศัตรู กลับกลายเป็นครูสอนใจ เรื่องที่เคยฝังลึก เริ่มไม่กดทับเท่าเดิม นี่ไม่ใช่เวทมนต์ใด แต่คือพลังธรรมชาติ เหมือนนกที่หลุดกรง ก็โผบินสู่ท้องฟ้า เหมือนเรือที่ปลดสมอ ก็ลอยลำไปได้ไกล หลายคนเข้าใจผิด คิดว่าการปล่อยวาง คือการหนีปัญหา หรือการไม่รับผิดชอบ แต่แท้จริงแล้วนั้น การปล่อยวางที่ถูก คือการมองด้วยปัญญา แล้วเลือกวางสิ่งเกินจำเป็น ปล่อยวางไม่ใช่หนี เหมือนคนถือหินหนัก เรารู้ว่าหินมีอยู่ แต่เลือกที่จะวาง แล้วเดินต่ออย่างสบาย เราไม่ได้ปฏิเสธ ว่าเรื่องราวมีจริง เราเพียงไม่ยึดมั่น ไม่แบกไว้เกินไป การปล่อยวางจริงๆ คือการเผชิญตรงๆ ด้วยใจที่รู้เท่าทัน ไม่ใช่ใจที่หวาดกลัว ปัญญาคือหัวใจ การวางต้องใช้ปัญญา ไม่ใช่การกดข่มใจ ไม่ใช่แกล้งทำลืม แต่คือการเข้าใจจริง เมื่อรู้ว่าไม่เที่ยง เราก็พร้อมที่จะวาง เมื่อรู้ว่าไม่ใช่ของเรา เราก็เบาได้ทันที ปัญญาทำให้ใจเบา ไม่หลงยึดสิ่งใด แม้ต้องเผชิญปัญหา ใจก็ไม่ทุกข์หนัก การอยู่กับปัจจุบัน อีกหนึ่งเคล็ดลับสำคัญ คือการฝึกอยู่ตรงนี้ อยู่กับสิ่งที่ทำอยู่ ไม่เผลอหลงในอดีต อดีตคือภาพฝัน อนาคตคือภาพลวง แต่ปัจจุบันคือจริง และจริงที่สุดเสมอ เมื่อใจอยู่ตรงนี้ ใจก็ไม่เร่ร่อน เมื่อใจไม่เร่ร่อน ความทุกข์ก็เบาบาง พลังแห่งการให้อภัย ไม่มีสิ่งใดเบา เท่าการให้อภัยจริง เพราะมันปลดพันธนาการ ที่ผูกใจไว้แน่นหนา การให้อภัยไม่ง่าย แต่เป็นสิ่งที่ทำได้ และเมื่อทำได้จริง ใจก็เป็นอิสระทันที จงลองฝึกทุกวัน ให้อภัยตัวเองก่อน แล้วค่อยให้อภัยผู้อื่น ใจจะสงบมากขึ้น สรุปใจความสำคัญ การปล่อยวางจากทุกข์ ไม่ใช่การเสียสิ่งใด แต่คือการคืนพลังใจ ให้กลับมาเป็นอิสระ ทุกครั้งที่เราวางได้ เรากำลังคืนพื้นที่ใจ ให้ความสงบเย็นงดงาม ได้เกิดขึ้นในตัวเรา ชีวิตนี้สั้นนัก อย่าเสียเวลาแบกทุกข์ จงเรียนรู้ที่จะวาง ด้วยปัญญาและเมตตา ปิดท้ายพลังใจ การปล่อยวางแท้จริง ไม่ใช่การสูญเสีย แต่คือการได้คืน ได้คืนใจที่เบา ทุกครั้งที่เราวาง เรากำลังยกภูเขา ออกจากอกของตน แล้วเดินต่ออย่างมั่นใจ จำไว้เสมอเถิดว่า ผู้ใดปล่อยวางได้ ผู้นั้นย่อมพ้นทุกข์ นี่คือถ้อยคำพระพุทธเจ้า